Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2024 ซีรีส์ เตรียมหัวใจพร้อมไว้เพื่อการเสด็จมา วันที่ 3 เตรียมห้องให้พร้อมเพื่อพระคริสต์ พระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 34 กล่าวว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าบรรดาต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว ย้อนกลับไปยังภาพเปรียบเทียบเรื่องการเตรียมห้องพักเมื่อวาน ก่อนที่แขกคนสำคัญจะมาถึง นอกจากการทำความสะอาดแล้ว ห้องพักของเราอาจต้องได้รับการปรับปรุงเล็กน้อย เราอาจต้องจัดเรียงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ตกแต่งด้วยห้องประดับที่ทำให้ดูสบายตา หลายคนจะเลือกซื้อผ้าม่านและวางแจกันดอกไม้ใหม่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้แขกของเรารู้สึกสบายใจเหมือนอยู่บ้าน บางครั้งชีวิตของเราเองก็ต้องการการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ เพื่อกระตุ้นเราให้ใกล้ชิดกับพระคริสต์มากขึ้น คิดใหม่ จัดเรียงใหม่ และโฟกัสใหม่ เพื่อให้พระคริสต์มีที่ว่างในชีวิตของเรา แต่ไม่ว่าห้องจะจัดเรียงได้ดีเพียงใด หากเราไม่มีใจรักแขกของเรา สิ่งที่เราทำก็เปล่าประโยชน์ และจะเห็นได้ชัดในไม่ช้า การเตรียมห้องสำหรับแขกเหรื่อที่มาพักไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เราเลือกจะทำเพราะเราเห็นคุณค่ามิตรภาพที่เรามีต่อพวกเขา ในทำนองเดียวกัน เราไม่สามารถบังคับตัวเองให้มีที่ว่างสำหรับพระคริสต์ได้ แต่เราเตรียมพื้นที่ในหัวใจ เพราะเราเห็นคุณค่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงสละความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลงมาบังเกิดในรางหญ้า ผู้ทรงแลกมงกุฎแห่งความเป็นราชากับไม้กางเขนโบราณคร่ำครึ มีที่ว่างสำหรับพระเจ้าในหัวใจของเราในเทศกาลคริสต์มาสนี้หรือไม่ หรือเราจะหันหลังให้พระองค์ เพราะชีวิตของเรารกเกินไปที่จะรองรับพระองค์ผู้ทรงยอมสละทุกอย่าง สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เราจะเตรียมห้องว่างในหัวใจของเราให้พร้อมสำหรับพระเยซูคริสต์ในวันคริสต์มาสนี้ได้อย่างไร อะไรที่เราจะต้องทำมากขึ้น หรือจดจ่อมากขึ้น เพื่อให้ใจของเราเปิดออกต่อพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงรักเราด้วยความรักอัศจรรย์ที่ไม่มีเงื่อนไข ขอทรงช่วยเราให้ในการจัดลำดับความสำคัญใหม่ เพื่อเราจะได้มีที่ว่างสำหรับพระคริสต์ในคริสต์มาสนี้ เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงส่งพระเยซู พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ผู้ทรงยอมสละและเทชีวิตของพระองค์ออกเพื่อเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน